สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดักหนูกันนะครับ ซึ่งหนูเป็นศัตรูที่ ทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับ เราจะดักยังไงนะครับแล้วก็ทำเหยื่อยังไงไปดูกันนะครับ เหยื่อที่เราจะใช้นะครับคือมะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะปอกแล้วก็กระเทาะแล้วก็เอาเนื้อนะครับไปย่างไฟเบิร์นนะครับให้มันร้อนให้มันหอมนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในกรงนะครับเพื่อดักหนูนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปปอกมะพร้าวกันครับ ครับเรียบร้อยนะครับปอกเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ริวไปเลยครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะกระเทาะให้เหลือแต่เนื้อข้างในนะครับกระเทาะเอา กะลาออกนะครับ ด้วย ขวานกระเทาะมะพร้าวนะครับ ครับเราก็จะกระเทาะออกมาให้มันเป็นเป็นลูกนะครับเพื่อจะได้ง่ายกับการย่างนะครับ ครับเราก็ได้มะพร้าวที่กระเทาะเรียบร้อยนะครับเราก็เฉาะน้ำออกนะครับ ครับเทน้ำทิ้งนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวจะไปย่างไฟนะครับ ย่างไฟให้หอมนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปย่างไฟกันนะครับ ไป ตรงนู้น ครับ เมื่อได้อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการเบิร์นการเผานะครับเผาให้มะพร้าวหอมนะครับเพื่อที่หนูของเราจะได้เข้ากรงมากินนะครับ ครับ เมื่อเราเผาเรียบร้อยนะครับ มะพร้าวก็จะมีกลิ่นหอมนะครับก็ทำให้หนูเข้ามากินนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วแล้วก็ใส่ไปในกรงนะครับ ครับแล้วเราก็หั่นมะพร้าวที่เราย่างจนหอมนะครับเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็เพื่อจะนำไปเกี่ยวในกรงนะครับหรือที่พักนักเลงของเรานะครับมันจะได้มาพักเปล่าไม่รู้นะครับ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ครับน้องหมายังสนใจเลยนะครับนางหอมเลยนะครับน้องหมาบอกนะครับ อย่าโม้อย่ายุก ครับแล้วเราก็เกี่ยวเข้าไปในกรงนะครับ
มันไผ่
ครับเราก็เกี่ยวเข้าไปในกรงทุกกรงนะครับ ครับตอนนี้นะครับกรงของเรานะครับใส่เหยื่อไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา กรงใส่รถนะครับแล้วก็ไปแปลง สับปะรดนะครับที่เราจะไปดักหนูกันนะครับเพราะวันนี้เราจะดักหนูในแปลงสับปะรดนะครับ ไปไปดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะใช้รถอีแตนคันนี้นะครับไปยังแปลงสับปะรดนะครับเพื่อไปดักหนูนะครับเราใช้รถคันนี้ทุกกรงไปนะครับ เพราะเราไปรถเครื่องไม่หมดนะครับ ครับเดี๋ยวเราต้องสตาร์ทก่อนนะครับ ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปกระบอกกระบอก ครับน้องหมาเราก็จะตามไปด้วยนะครับ เจ้าโกโก้กับเจ้าจัมโบ้นะครับ ตามไปล่าหนูด้วยนะครับ ส่วนเจ้ากาแฟนี่มันยุ่งยากนะครับมัน เปลืองนะครับไอ้สตาร์ทรถ ไปไป ไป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  ครับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงแรกที่เราจะทำการดักหนูนะครับเราก็จะเอากรงไว้แปลงนี้ที่ สี่กรงแล้วกัน แล้วก็จะมีอีกแปลงหนึ่งห้ากรงนะครับ กลับมาดูกันนะครับมาเลย ครับแปลงนี้เราจะดักสี่กรงนะครับตรงนี้สองกรงแล้วก็ตรงนู้นสองกรงนะครับ ครับ วิธีการดักของเรานะครับก็จะง้างง้างฝากรงมานะครับ แล้วก็ทำการเกี่ยวให้มันล็อกนะครับ ล็อกกับเหยื่อนะครับเวลาหนูเข้าไปนะครับหนูไปกินเหยื่อนะครับ กรงก็จะสั่นนะครับทำให้ ประตูปิดนะครับ ประตูปิดแล้วหนูจะออกไม่ได้นะครับเพราะเพราะเหล็กตัวนี้จะเข้าไปขั้นนะครับ ครับเวลามันตกลงไปนะครับปึ้ง เหล็กตัวนี้จะเข้าไปกั้นหนูจะออกไม่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะดักสองอันนะครับ ครับกรงพร้อมแล้วสองพร้อมแล้วสองอันนะครับเราก็จะทำการเอาไปวางนะครับตามจุดที่เราต้องการนะครับ ครับผมจะดักไว้ตรงนี้หนึ่งหนึ่งกรงนะครับ แล้วก็โคนมะพร้าวนู้นอีกหนึ่งกรงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นอีกสองกรง ครับเราจะวางตรงนี้นะครับกรงแล้วก็ตรงนี้หนึ่งกรงนะครับ ครับแปลงนี้เราดักสี่กรงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะไปแปลงต่อไปนะครับ เราก็จะทำการติดเครื่องนะครับแล้วก็ไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ อ่าเกียร์ยังไม่ได้กด ไว้กัน ไปจัมโบ้จัมโบ้ เมื่อเราดักหนูไว้หนึ่งคืนนะครับ เราก็จะทำมาทำการกู้หนูกันนะครับ ว่าจะติดไหมครับ ไปไปดูว่าจะติดป่ะนะครับ ครับสองกรงนี้สองกรงนี้ไม่ติดนะครับ แล้วก็โดนลูกมะพร้าวนะตกใส่นะครับ ตายในหน้าที่ไปหนึ่งกรงนะครับ ไปโน่น
คงนี่ประมาณกี่บาทแล้วพ่ออันนึง
เจ็ดสิบบาท
เรียบร้อยศูนย์
ไปจัมโบ้โกโก้เร็ว ครับต่อไปอีกสองกรงนะครับ ที่อยู่ข้างในนั้นก็จะไปดูนะว่าติดหรือเปล่านะครับ แปลงนี้นะครับสี่กรงนะครับ ไม่ติดเลยสักกรงหนึ่งนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ว่าหนูอาจจะเบื่อมะพร้าวย่างแล้วนะก็ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับอีกห้ากรงข้างบนนะครับว่าจะมีหนูติดไหมครับ ไปดูกันครับ ไป ไปจัมโบ้โกโก้เร็ว
เพราะตรงข้างหลังนี้ก็มีใช่ไหม
ครับแปลงนี้ห้ากรงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าติดไหมครับ กรงนี้ไม่ติดนะครับ ส่วนกรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ ครับเราต้องดักกันอยู่ประจำนะครับถ้าเกิดเราไม่ดักนะครับหนูก็จะกินหน่อสับปะรดเราหมดนะครับแล้วเราก็จะไม่มีหน่อเอาไว้ปลูกรอบหน้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดักตลอดนะครับถึงเป็นป่าตอเราก็ต้องดักนะครับ ครับกรงนี้นะครับ กรงสับลงนะครับแต่ไม่มีตัวติดนะครับน่าจะโดนนักโทษแหกคุกไปแล้วนะครับ โอ้ย ครับอันนี้ก็ไม่ติดนะครับหนูไม่เข้านะครับแต่ว่ามดโคตรเยอะเลยนะครับ
หมาเยอรมัน
ครับวันนี้นะครับเราดักหนูกันนะครับหนูไม่เข้านะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวงวดคลิปหน้านะครับ เราจะใช้อะไรเป็นเหยื่อล่อแล้วก็เราจะดักกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ